ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลุ้นเลขเด็ด ไม่จับมาตายแน่ๆ ผัวเมียยกตะพาบถวายวัด หลังถูกทิ้งในน้ำเน่า จุดธูปเลขโผล่สามตัว ไม่จับมาตายแน่ๆ ผัวเมียยกตะพาบถวายวัดดังนครปฐม หลังเห็นถูกทิ้งในคลองน้ำเน่าหลังบ้าน จุดธูปเลขโผล่สามตัว คอหวยฮือฮา นำไปตีเลขเด็ดงวดนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกห้า ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นายฉัตรชัยเนียมแนบ อายุ สี่สิบเก้า ปี และนางสาวสุจิตาแสงแก้วภัย อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ชาวบ้าน ตลาดเขมาบางซื่อ กทม อาชีพขายกับข้าว เดินทางนำตะพาบน้ำขนาดใหญ่ บรรทุกใส่กระมัง บรรทุกใส่รถยนต์ ยี่ห้อโตโยต้า อินโนวา สีขาว หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่นหนู สี่เก้าหกศูนย์ กรุงเทพมหานคร มาถวายวัดสว่างอารมณ์ เมื่อไปถึงพบว่านายฉัตรชัยกำลังนำตะพาบลงจากรถคันดังกล่าว ซึ่งเป็นตะพาบน้ำที่มีขนาดใหญ่สีดำ ท่าทางดุ เนื่องจากขู่และพยายามปีนออกจากกระมังอยู่ตลอดเวลา จากการสอบถามนางสาวสุจิตา ผู้พบตะพาบน้ำและนำมาถวายวัดสว่างอารมณ์ เปิดเผยว่าตะพาบตัวดังกล่าว พบอยู่ในคลองระบายน้ำหลังบ้าน ซึ่งคลองระบายน้ำนั้นเหม็น และส่งกลิ่นเน่าเหม็น น้ำกำลังจะแห้งมากแล้ว กลัวว่าหากปล่อยทิ้งไว้ ตะพาบน้ำอาจจะต้องตายแน่ๆ ด้วยความเป็นห่วง จึงนำไม้เขี่ย ปรากฏว่าตะพาบขยับเขยื้อน และมีน้ำผุดๆพ่นออกมาจากน้ำ ซึ่งแสดงว่าเป็นอากาศหายใจของตะพาบ จึงช่วยกันนำไฟส่องและช่วยกันจับ โดยในการจับตะพาบนั้นเป็นไปอย่างทุลักทุเล เพราะตะพาบกลัวคนจะไปทำร้าย จึงพยายามต่อสู้และขู่อยู่ตลอดเวลา ใช้เวลานานกว่า หก ชั่วโมง จึงสามารถนำออกจากคลองระบายน้ำได้อย่างปลอดภัย และนำมาเลี้ยงพยาบาลไว้ สอง วัน เพื่อให้ชินกับสภาพน้ำใหม่ และให้อาหาร ขณะเดียวกัน นางสาวสุจิตา จุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอนำตะพาบมาไว้ที่วัดสว่างอารมณ์ เพื่ออยู่ในที่ปลอดภัย และขอพร ส่งผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ส่งผลดลบันดาล ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุยืนก้าวหน้า ก่อนจะเดินทางกลับ นำธูปเลขมงคล ปักไว้ที่กระถางธูป ปรากฏขึ้นเป็นเลข สองสามแปด ทำให้ประชาชนและนักเสี่ยงโชค ที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ต่างฮือฮา เดินทางมาถ่ายรูปตะพาบ และเลขธูปมงคลกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลขเด็ดในงวดนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ